ไมค์พิรัชต์ชัดเจน ไม่คืนดีกับซาร่า ซัดกลับเรื่องไม่จริง จะพูดกี่ครั้งก็ไม่จริง เมื่อพระเอกหนุ่มชื่อดังไมค์พิรัชต์ได้มีโอกาสเจอกับลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์ทำให้หลายคนคาดเดาว่าสถานการณ์ของไมค์กับซาร่านั้นมีทิศทางที่ดีขึ้น พร้อมกับข่าวลือหนาหูว่าทั้งคู่จะกลับมาคืนดีกัน ล่าสุดไมค์ได้โพสต์ภาพกับลูกชาย พร้อมเขียนแคปชั่นเคลียร์หลังเกิดข่าวลือนี้ โดยระบุว่าในภาพนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมมีความสุขมาก เพราะได้เจอกับพี่แม็กเล่นกันทั้งวันเลย พยายามเก็บความสุขแบบนี้ให้ได้มากที่สุด เพราะอีกไม่นานผมต้องกลับไปทำงานที่จีนแล้ว มีหลายคนเข้าใจผิดและมาสอบถามผมเยอะ ว่าผมและซาร่ากลับมาคืนดีกันแล้วเหรอ จะสานความสัมพันธ์ต่อใช่ไหม ทำไมทนายฝั่งซาร่าโพสต์ทำนองนั้น ผมขอยืนยันตรงนี้ครับว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนจะไม่มีวันพัฒนาไปไกลเกินกว่าคำว่าพ่อและแม่ของลูก เขามีชีวิตของเขาและผมก็มีชีวิตของผม ถ้าไม่มีพี่แม็กชีวิตพวกเรายิ่งกว่าเส้นขนานที่ไม่มีวันมาบรรจบ แต่ในฐานะของพ่อและแม่เรายังคงต้องมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ โดยมีเงื่อนไขว่าเราจะคุยเรื่องส่วนตัวกันให้น้อยที่สุด และโฟกัสแต่ความสุขของพี่แม็ก ผมอาจจะผิดเองที่ไม่ค่อยชัดเจนหลังมีข่าวลืออะไรมากมายออกมา แต่หลังจากวันนี้เป็นต้นไป อะไรที่ไม่ใช่ ถ้าแรงไปผมจะออกมาปฏิเสธ เพื่อไม่ให้สื่อเจ้าไหนหรือใครมาเล่นกับความรู้สึกของผมและลูกอีก เรื่องไม่จริง จะพูดกี่ครั้งมันก็ไม่จริง อยากให้เข้าใจในจุดนี้ด้วยครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ